สวัสดีครับนะฮะน้องๆที่จะสอบข้าราชการตำรวจวุฒิปริญญาตรีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับ ข้อสอบภาคกนะครับของข้าราชการตำรวจวุฒิปริญญาตรีนะครับคราวนี้เนี่ยไอ้ข้อสอบของภาคกเนี่ยที่จะ ที่จะออกสอบเนี่ยข้อสอบจะมีอยู่สองส่วน นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือภาคความสามารถทั่วไปนะครับภาคความสามารถทั่วไปในมันก็จะมียี่สิบคะแนน โอเคไหมยี่สิบคะแนน เอายี่สิบเอายี่สิบข้อแล้วกันพูดเป็นจำนวนข้อคือยี่สิบข้อ โอเคไหมฮะนะครับแล้วก็ภาษาไทยก็จะมีอยู่ยี่สิบข้อนะนี่คือส่วนของอะไรครับภาคความสามารถทั่วไปก็คือภาคกนั่นเองนะครับข้อสอบมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือภาคความสามารถทั่วไปมียี่สิบคะแนนและภาคภาษาไทยเนี่ยยี่สิบคะแนนนะครับคราวนี้แล้วภาคความเราก็จะมาอธิบายรายละเอียดว่าภาคความสามารถทั่วไปเนี่ยครับที่มีอยู่ยี่สิบข้อหรือยี่สิบคะแนนเนี่ยครับมีเนื้อเรื่องที่จะออกสอบเนี่ยครับเรื่องใหญ่ๆทั้งหมดกี่เรื่องนะครับเราจะได้รู้ นะครับขอบเขตเนื้อหาที่จะได้อ่านหนังสือได้ถูกต้องนะครับ คราวนี้เราก็ดูว่าสิ่งที่เขาจะออกข้อสอบเกี่ยวกับภาคความสามารถทั่วไปนะครับเรื่องแรกเลยนะครับที่จะออกสอบก็คืออะไรครับอนุกรมนะครับ ความสามารถทางด้านอนุกรมครับ ด้านอนุกรมในข้อสอบก็จะมีอยู่สองแนวทาง นะครับข้อสอบที่จะออกเกี่ยวกับเรื่องด้านอนุกรมเนี่ยมีสองแนวทางแนวทางแรกก็คืออนุกรมเชิงตัวเลขนั่นเองนะครับอนุกรมเชิงเลยนะนะเชิงตัวเลขนะครับ อันที่สองคืออนุกรมเลยครับอนุกรมและรูปภาพนะอนุกรมเนี่ยครับจะมีอยู่สองเรื่องนะที่ข้อสอบเขาสามารถออกได้นะนี่คือเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับด้านอนุกรมนะครับมีข้อสอบอยู่สองแนวทาง นะครับคราวนี้เรื่องที่สองนะที่ข้อสอบจะออกนะเกี่ยวกับนะข้าราชการตำรวจนะครับก็จะมีนะฮะ ความสามารถทางด้านเหตุผลนะครับ นะความสามารถ นะครับทางด้านเหตุผล นะทางด้านเหตุผล นะครับก็เรื่องใหญ่ๆที่จะออกสอบนะเกี่ยวกับความสามารถทางด้านเหตุผลนะครับนะก็จะมีเรื่องอะไรฮะ เรื่องแรกก็คือสรุปความนะสรุปความ นะครับสรุป นะเหตุผลนะหรือสรุปความนั่นเองนะครับโอเคไหมตามหลัก ตามหลักตรรกศาสตร์ครับ โอเคไหมตามหลักตรรกศาสตร์ นะ เรื่องที่สองที่จะออกสอบนะเกี่ยวกับความสามารถทางด้านเหตุผลก็คืออุปมาอุปไมย นะเกี่ยวกับอุปมาอุปไมย อุปมาอุปไมยข้อสอบก็จะมีอยู่สองแนวทางเช่นเดิมนะครับอุปมาอุปไมยอย่างแรกคืออุปมาอุปไมยเชิงอะไรครับเชิงภาษาอีกอย่างก็คืออุปมาอุปไมยและ เชิงรูปภาพนะครับเดี๋ยวเราก็จะอธิบายรายละเอียดกันตอนนี้เห็นขอบเขตเนื้อหาของภาคความสามารถทั่วไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนภาคภาษาไทยกันนะครับ เรื่องที่สามของไอ้ความสามารถทางด้านเหตุผลที่ข้อสอบจะออกนะครับก็ เกี่ยวกับอะไรครับการจำแนกประเภทนะ การจำแนกประเภทการจำแนกประเภทก็คือเราจะหาอะไรครับ คำที่เข้าพวกนะรูปภาพที่เข้าพวกหรือรูปภาพที่แตกต่างไม่เข้าพวกประมาณนี้นะเดี๋ยวเราได้เจาะรายละเอียดกันทุกเรื่องนะครับ นะอีกเรื่องคือมิติสัมพันธ์ครับหนูนะ นะมิติสัมพันธ์ก็จะให้รูปภาพต่างๆมา โอเคไหมฮะนะจะให้รูปภาพต่างๆมามิติสัมพันธ์นะครับนะแล้วเราก็จะดูว่าเขาจะอาจจะถามอะไรครับการ ภาพซ้อนนะมีรูปอยู่สองรูปเมื่อมาซ้อนกันแล้วจะเกิดรูปใดเกิดขึ้นอย่างนี้ครับนะฮะนั่นคือเรื่องที่สามนะครับ ความสามารถทางด้านเหตุผล ต่อไปเรื่องที่สามนะผมจะพูดอยู่สามเรื่องใหญ่นะภาคความสามารถทั่วไปนะครับนะผมจะมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกคืออนุกรมเรื่องที่สองคือความสามารถทางด้านเหตุผลนะเรื่องที่สามเนี่ยครับนะความสามารถทางด้านตัวเลขนะความสามารถนะครับ นะความสามารถทางด้านตัวเลขนะครับทางด้านตัวเลข ไอ้ความสามารถทางด้านตัวเลขนะครับนะที่แน่ๆที่ข้อสอบออกเกือบทุกครั้งเลยนี่คืออะไรฮะ การวิเคราะห์ข้อมูล นะครับการวิเคราะห์นะครับข้อมูล นะครับทางสถิติ โอเคไหมการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะครับ สุดท้ายครับนะฮะก็คือนะฮะคณิตศาสตร์ทั่วไปครับ นะคณิตศาสตร์ทั่วไปเราก็จะเอาความรู้ตั้งแต่ป ห้า ถึงอะไรครับม หนึ่งม สองม สามเนี่ยครับนะครับเอามาทำการออกข้อสอบนะก็เกี่ยวกับเบสิกคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนั่นเองนะครับนะคณิตศาสตร์ทั่วไป นะครับโอเคนี่คือเรื่องใหญ่ๆนะครับของข้อสอบเลยครับอานะภาคกส่วนแรกนะคือภาคความสามารถทั่วไปเรื่องใหญ่ๆที่จะออกสอบเนี่ยครับก็จะมีอยู่สามเรื่องนะแต่ละเรื่องก็จะมีเรื่องย่อยๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับนะครับอนุกรมก่อนเรื่องแรกนะอนุกรมเรื่องแรกก่อนนะครับนะเพราะอนุกรมเนี่ยออกทุกครั้งจะออกอนุกรมเชิงตัวเลขอย่างน้อยต้องมีข้อสอบแน่นอนนะครับอนุกรมรูปภาพบางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่มาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาเอาไว้ทั้งหมดนะครับโอเคนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรฮะอนุกรมกันนะครับ อนุกรมครับนะเรามาเรื่องอนุกรมเลย นะอนุกรมมันคืออะไรครับ อนุกรมก็คือชุดตัวเลขที่เรียงกันเป็นระเบียบนั่นเอง นะมีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนตายตัวนะครับผมบอกแล้วว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุกรมที่จะออกสอบได้เนี่ยครับนะมันก็จะมีอยู่อยู่สี่ชนิดที่จะออกสอบได้ นะครับแต่ถ้าข้อสอบข้าราชการตำรวจของเราเนี่ยจะไม่ค่อยยากอนุกรมนะครับแต่ผมจะสอนให้รู้ทั้งหมดว่ารูปแบบของอนุกรมเนี่ยที่เขาออกสอบได้เนี่ย นะครับมีลักษณะใดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอนุกรมนะฮะอนุกรมเนี่ยครับที่จะออกสอบนะครับมันจะมีอยู่สี่พวกครับเรารู้จักรายละเอียดก่อนมันมีอยู่สี่ชนิดครับที่จะออกสอบได้ โอเคไหมมีอยู่สี่ชนิดเท่านั้นเอง โอเคไหมอนุกรมที่จะออกสอบเนี่ยนะฮะนะของไอ้ภาคความสามารถทั่วไปของเราเนี่ยครับอนุกรมแรกคืออนุกรมเพิ่ม นะฮะอนุกรมเพิ่มครับ คำว่าอนุกรมเพิ่มของเรานี่คือแล้ว นะลักษณะตัวเลขโจทย์นะครับมันก็จะมีลักษณะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโอเคไหมนั่นคือลักษณะอนุกรมเพิ่ม แล้วอนุกรมเพิ่มเนี่ยครับนะมันมีอีกกี่ชนิดล่ะครับนะแยกตาม step การวิเคราะห์การพิจารณาการทำก็แล้วกันนะครับอนุกรมเพิ่มยังแบ่งย่อยเป็นอีกสามชนิดครับ ชนิดที่หนึ่งของมันก็คืออนุกรมเพิ่มแบบคูณอนุกรมเลยครับเพิ่มเลยนะอ่าแบบคูณครับ นะอนุกรมเพิ่มแบบคูณ นะครับชนิดที่สองคืออนุกรมเพิ่ม นะครับแบบสะสม โอเคไหมอนุกรมเพิ่มแบบสะสม ชนิดที่สามของอนุกรมเพิ่มก็คืออนุกรมเพิ่มแบบบวก อนุกรมเพิ่มแบบบวก นะครับอนุกรมเพิ่มแบบบวก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำข้อสอบถ้าเราเจอเลยว่าเอามันเป็นอนุกรมเพิ่มนะเมื่อเป็นอนุกรมเพิ่มเนี่ยครับเราก็ต้องวิเคราะห์นะอะไรก่อนอะไรหลังเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นอนุกรมเพิ่มแบบคูณหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ไปวิเคราะห์ว่าเป็นเพิ่มขึ้นแบบเลยนะสะสมนะถ้าไม่ใช่สะสมก็ไปเพิ่มแบบบวกเราต้องพิจารณาเป็นทีละข้อทีละ step มาโอเคไหมต้องเป็นอย่างนี้นี่คืออนุกรมเพิ่มนะครับนะคราวนี้ อนุกรมชนิดที่สองของมันก็คืออนุกรมลด นะอนุกรมลด อนุกรมลดเนี่ยก็คืออะไรฮะลักษณะตัวเลขโจทย์มันก็จะตรงข้ามกับอนุกรมเพิ่มลักษณะตัวเลขโจทย์มันก็เป็นฮะลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าอนุกรมเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องครับเวลาเราวิเคราะห์ทำข้อสอบเนี่ยเราก็ต้องมี step เพราะว่าอนุกรมลดเนี่ยสามารถแบ่งอีกสองอย่าง อีกสองชนิดก็แล้วกันที่ข้อสอบนะที่จะมาได้นะครับก็คืออนุกรมเลยครับ อนุกรมลดแบบหารครับ นะอนุกรมลดลงแบบหารนะฮะอนุกรมลดลงแบบหารครับ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่าเอาอนุกรมลดลงแบบหารไม่ใช่นะครับเราต้องวิเคราะห์ก่อนอนุกรมลดนะเมื่อเป็นอนุกรมลดเราต้องทำแบบหารก่อนนะหารไม่ใช่ปุ๊บอนุกรมลดลงแบบลบครับ นะอนุกรมลดลงนะแบบลบเดี๋ยวเราจะไปเรียนรายละเอียดทุกตัวครับ อ่าแบบลบนะฮะ อนุกรมลดลงแบบลบ นะเราต้องวิเคราะห์เป็น step step ต่อมาชนิดที่สามของอนุกรมนะครับก็คืออนุกรมสลับครับ นะอนุกรมสลับส่วนใหญ่แล้วไอการสอบข้าราชการตำรวจวุฒิปตรีเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีอะไรครับอ่า อ่าหนึ่งสองสามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกหัวข้อหนึ่งหัวข้อสองหัวข้อสามนะหัวข้อสี่นั้นนานๆจะมาแต่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะแต่ผมกลัวออกสอบผมก็เลยจะพูดไว้ด้วยโอเคไหมก็คืออนุกรมนะอนุกรมเศษส่วนเดี๋ยวนะอนุกรมเศษส่วน นะฮะอนุกรมเศษส่วนนะครับ โอเคไหมฮะอนุกรมเศษส่วนโจทย์มันก็ต้องอยู่ในรูปเศษส่วนครับนะโจทย์ต้องอยู่ในรูปเศษส่วนนะเวลาทำข้อสอบเกี่ยวกับอนุกรมเศษส่วนเนี่ยนะฮะเราต้องแยกเศษแยกส่วนคำนวณนะของใครของมันครับนะจะหาเศษก็ต้องมาคำนวณมาจากอนุกรมเศษจะหาส่วนก็ต้องมาจากอนุกรมส่วนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบเราต้องรู้ก่อนว่า